ตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ได้ส่งร่างผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมในเมืองหาดใหญ่ไปยังสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลสงขลานครินทร์แล้วนะคะหลังจากที่พบร่างตามจุดต่างๆนะคะช่วงนี้ไปติดตามกับคุณอัฟนันอับดุลเลาะห์รายงานสดจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะคุณอัฟนันคะ
คุณพิพิมลคุณจิรชาตาครับร่างผู้เสียชีวิตที่เกิดขึ้นในช่วงสถานการณ์น้ำท่วมในหาดใหญ่ทั้งที่เกิดจากน้ำท่วมโดยตรงและเกิดจากสาเหตุอื่นนะครับจะถูกส่งมาที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ที่นี่ที่เดียวนะครับโดยล่าสุดครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่งตู้คอนเทนเนอร์แช่เย็นมาที่นี่แล้ว6ตู้ครับ ตู้คอนเทนเนอร์แช่แข็ง4ตู้นะครับจากทั้งหมด6ตู้ที่เตรียมไว้ถูกนำมาวางไว้ใกล้อาคารนิติเวชโรงพยาบาลสงขลานครินทร์เมื่อเช้าวันนี้ครับโดยมีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิด และกันพื้นที่ไม่ให้สื่อมวลชนเข้าใกล้ครับนอกจากนี้มีการเตรียมกำลังตำรวจคอยดูแลพื้นที่โดยรอบอย่างเข้มงวด ใกล้ๆมีการกางเต็นท์ขนาดใหญ่ครับโดยมีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจคอยวางระบบ หากเป็นไปตามที่พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์รองจเรตำรวจแห่งชาติยืนยันเกี่ยวกับการพิสูจน์ทราบร่างผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมจุดนี้จะเป็นศูนย์ที่กำหนดให้เป็นจุดรวบรวมร่างผู้เสียชีวิตเพียงจุดเดียวของจังหวัดสงขลาเพื่อให้ง่ายต่อการบริหารจัดการ เมื่อคืนนี้พลตำรวจโทไตรรงค์เปิดเผยนะครับว่าเวลาประมาณ 20:30 น.มียอดผู้เสียชีวิตที่ถูกส่งมาพิสูจน์ทราบรวมทั้งสิ้น104คนซึ่งมาจากหลายโรงพยาบาลและหลายพื้นที่ในจังหวัดสงขลาและพื้นที่ใกล้เคียง โดยในจำนวนนี้มีประเด็นสำคัญที่ต้องแยกแยะก็คือร่างที่ส่งมาจากโรงพยาบาลต่างๆด้วยนะครับและร่างจำนวน 47 ร่างที่เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยเก็บกู้ได้จากพื้นที่ประสบภัยซึ่งกลุ่มนี้จำเป็นต้องได้รับการพิสูจน์ทราบทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดเพื่อยืนยันว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากอาการเจ็บป่วยเดิมหรือเกิดจากเหตุน้ำท่วมโดยตรงครับ
ขณะนี้ศพทั้งหมดเนี่ย ที่เสียชีวิตนะครับถูกส่งมาชันสูตรที่นิติเวชที่มอ.นะครับซึ่งก็มีศพที่ส่งมาจากโรงพยาบาลต่างๆด้วย
อืม
งั้นศพที่ส่งมาจากโรงพยาบาลต่างๆเนี่ย ยังไม่แน่ชัดนะครับตอนนี้ต้องให้ญาติมานำใบ
อืม
รักษาหรือใบยืนยันเนี่ยมาว่า ตกลงเสียชีวิตจากการเจ็บป่วยในโรงพยาบาลก็จะได้ให้รับศพออกไปเลย
อืม
นะครับหรือเสียชีวิตจากการประสบอุทกภัย
อืม
นะครับซึ่งในส่วนนี้มีทั้งหมดถึง 47ศพนะครับที่ว่ามาจากโรงพยาบาลต่างๆ
47ค่ะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติส่งทีมสนับสนุนจากส่วนกลางเข้ามาร่วมจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือนะครับเพื่อสนับสนุนการทำงานของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 แล้ว ด้านพลตำรวจตรีวราเวชชาภินันท์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ระบุถึงการบริหารจัดการร่างผู้เสียชีวิต ว่าขณะนี้ตู้คอนเทนเนอร์เก็บรักษาร่างจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งหมด 6 ตู้ เดินทางมาถึงพื้นที่และเตรียมจัด ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเพื่อรองรับสถานการณ์ครับ โดยเจ้าหน้าที่จะเริ่มชันสูตรและพิสูจน์ทราบ เน้นไปที่ร่างผู้เสียชีวิตที่สามารถยืนยันตัวตนกับครอบครัวได้ก่อน เนื่องจากมีฐานข้อมูลอัตลักษณ์บุคคลที่ชัดเจน เพื่อให้สามารถส่งคืนร่างสู่ครอบครัวได้รวดเร็วที่สุดครับ ส่วนที่ศูนย์พักพิงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับยังคงมีประชาชนทยอยลงทะเบียนเข้าศูนย์พักพิงอย่างต่อเนื่องครับแม้ว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะเริ่มคลี่คลายแล้ว นอกจากนี้ยังมีผู้อพยพส่วนหนึ่งลงทะเบียนเดินทางกลับบ้านแล้วและเริ่มมากขึ้นในวันนี้ โดยศูนย์พักพิงได้จัดหารถรับส่งสำหรับคนที่จะเดินทางกลับในพื้นที่ห่างไกลนะครับ อย่างเช่นคนที่มีภูมิลำเนาต่างอำเภอและต่างจังหวัดครับ คุณผู้ชมครับไปดูภาพสดๆที่เกิดขึ้นบริเวณจุดลงทะเบียนภายในศูนย์อพยพที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับจะเห็นว่าวันนี้สถานการณ์ดูจะเบาบางลงกว่าเมื่อวานนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์เริ่มคลี่คลายและประชาชนส่วนหนึ่งก็เริ่มกลับบ้านแล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือบริเวณจุดลงทะเบียนสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งนอกจากประชาชนที่ได้รับผลกระทบ เป็นผู้อพยพแล้วนะครับก็มีสัตว์เลี้ยงส่วนหนึ่งก็เป็นผู้อพยพด้วยเช่นเดียวกันมาพร้อมกับครอบครัวกับเจ้าของนะครับก็มีจุดที่ให้อาหารสัตว์ด้วยเช่นกันครับอีกจุดหนึ่งที่ยังคงมี ภาพความเคลื่อนไหวก็คือบริเวณด้านในโรงยิมนะครับจุดนี้เป็นโรงนอนนะครับจัดเตรียมไว้สำหรับ ผู้อพยพที่มีสัตว์เลี้ยงนะครับก็จะนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาอาศัยแล้วก็อยู่หลับนอนที่นี่ด้วยกันครับผม นอกจากนี้นะครับนอกจากการรักษาสุขภาพสัตว์เลี้ยงที่มาพร้อมกับเจ้าของแล้วนะครับในช่วงบ่ายวันนี้นะครับทีมสุขภาพจิตของมอ.สงขลาก็จะส่งทีมเจ้าหน้าที่เข้ามาสำรวจรวมถึงทำกิจกรรมเพื่อผ่อนคลายให้กับผู้อพยพนะครับเนื่องจากว่ามีการสำรวจเบื้องต้นว่าส่วนใหญ่แล้วมีอาการเครียดจากความเสียหายที่เกิดขึ้นในบ้านเรือนของตัวเองครับ
ขอบคุณคุณนับนันค่ะ
ขอบคุณค่ะ